สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผองเพื่อนทั้งหลายครับผม วันนี้เที่ยวได้เรื่อย Channel กลับมาพบมาเจอกับเพื่อนๆเป็นประจำอย่างนี้เช่นเคยนะครับ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้กับคลิปบรรยากาศการท่องเที่ยวของเรานะครับผม วันนี้เราเดินทางจากเชียงรายครับ ลงมากันที่จังหวัดพะเยา เดี๋ยวเราพาเข้าที่พักกันก่อนนะครับผม วันนี้เราจองที่พักมาชื่อที่พักคุณตุ้มฟาร์มสเตย์ครับ เป็นที่พักราคาประหยัดประหยัดนะครับ เป็นฟาร์มสเตย์สวยๆ มีบรรยากาศดีๆ พร้อมด้วยคาเฟ่ในตัวเลยครับ ราคาก็ถือว่าน่ารักมากเลยนะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศของฟาร์มสเตย์แห่งนี้นะครับผม แล้วก็จะเดินทางท่องเที่ยวกันที่จังหวัดพะเยานี่แหละครับผม เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ พร้อมกับให้น้องมะนาวนะครับผมขวัญใจแอดมินเองครับ พาชมห้อง พาแนะนำห้องนะครับผม เพื่อที่จะเป็นการบอกต่อเพื่อนๆครับ กับบรรยากาศที่พักดีๆแบบนี้เผื่อใครอยากจะมาเที่ยวจังหวัดพะเยาและจะหาที่พักใกล้ๆกับกว๊านพะเยานะครับ เป็นตัวเลือกอีกสถานที่หนึ่งเลยครับผมไปครับ ไปรับชมบรรยากาศพร้อมๆกันครับ รีวิวแนะนำห้อง
นี่ห้องพัก
ห้องราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ราคา 500 บาทค่ะ
ที่ไหนครับเนี่ย
ที่คุณตุ้มนะคะ Farm and Resort and Cafe and ทุกอย่างเลย
ที่ไหนล่ะ
ที่กว๊านที่พะเยาจังหวัดพะเยาแล้วค่ะ
ยังไม่รู้ที่เลย โอ้
จำไม่ได้นี่มีเตียง
ห้องใหญ่จังเลย
เตียงขนาด king size เหรอ
นี่
ประมาณนั้น king size สะอาด มีแอร์
แอร์ด้วย
มีแอร์แล้วก็ ประเด็นคือมีจะบอกว่ามีอะไรนะ
แอร์มีทีวี มีตู้เย็น
แล้วก็มีครัวอะครัวหลังบ้าน
มีครัว หลังบ้านประกอบอาหารได้ด้วยนะครับ
500มีครัวหลังบ้าน
โอ้โหสุดยอด
500มีครัวหลังบ้าน มีซิงค์มีที่วาง มีที่เสียบปลั๊กนะคะ แล้วก็
จอดรถตรงนี้นะครับนี่แล้วก็เอารถเข้ามา
ห้องน้ำ ห้องน้ำที่เป็นชักโครกอย่างดีและข้างใน
ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นไหมไปดูหน่อย
ห้องน้ำ
โอ้โหมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะครับ
ใช่
สวยงามเลิศหรูครับ โอ้โห ที่แขวนผ้าเบลเลอร์เลยครับ
ที่เก็บของถังขยะ
มาอยู่เป็นอาทิตย์ได้เลย
มีทุกอย่างมี หน้ากระจก แล้วก็
ห่างจากกวานพะเยาประมาณ10 นาทีไม่ถึงนะครับไม่ถึง10 นาทีดีก็
แต่ว่า500นี่แค่ประมาณนอน2คน นอนได้2 คนแล้วก็เขาจะเปิดโซนเขาเปิดโซนใหม่มี600ด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ค่ะ600ก็จะเป็นโซน
ครับ
หันมาทางโน้นหันทางนี่โซน600ซึ่งเขาบอกว่าต่างกันตรงที่ว่าโซนนั้นโซนใหม่
ก็ ห้องใหม่
โซนนี้โซนเก่า
อ๋อ แล้วก็
ซึ่งต่างกันแค่100 บาท
อย่างหนึ่งคือสามารถประกอบอาหารได้ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะ
แล้วก็ที่นี่ ถูกต้องที่นี่น้องหมาแล้วก็หรือจะเป็นสัตว์อะไรก็ได้สามารถเข้าพักได้นะคะ
อืมเป็นฟาร์มนะเป็นฟาร์มสเตย์นะ
เป็นฟาร์มมีน้องหมาน้อง แกะน้องเป็ดมีแมวมีเยอะเลย ทุกอย่างเข้าได้หมดซึ่งเจ้าของบอกว่า
อืม
ไม่ได้บังคับให้เขาอยู่เขาจะไปไหนก็ได้ในบริเวณเนี้ยไปเลี้ยงแบบเปิดอะค่ะระบบเปิดไปเลย
อืม อืมมีเป็ดมีแกะเนาะบินกันว่อนเลย
มีทุกอย่าง <laughs> feel แบบ feel ธรรมชาติ feel good เลยห่างจากตัวเมืองแค่7 นาที
7 นาที
7 นาทีห่างแค่ตัวเมือง7 นาที
นี่เดี๋ยวผมให้ดูคาเฟ่นะครับเป็นด้านหน้า ตอนนี้เห็นลูกค้าเยอะอยู่เลยยังไม่ไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกค้าน้อยๆเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดู พื้นที่กว้างครับลมนี่โอ้โหตึงเลยครับลมแซดเลยครับ เย็นอากาศเย็นนะครับ เคยมาเที่ยวพะเยาแล้วไม่มีที่พัก ไม่รู้จะพักที่ไหนนะครับผม ที่พักบรรยากาศดี อาหารก็มีนะครับครัวก็มีพื้นที่ประกอบอาหารได้ แนะนำไว้เลยครับผม นะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมอื่นกันต่อครับ
และนี่เราก็ได้ถ่ายรูปกับพี่เจ้าของมาไว้ด้วยครับพี่ตุ้มครับ ใจดีมากๆเลยนะครับผมพี่เขาคุยสนุกนะครับใครที่มาเที่ยวมาพักก็คุยกับแกได้เลยครับต้องการจะนอนกี่คนจะพักยังไงติดต่อสอบถามเรื่องราคาเรื่องจำนวนกันได้เลยครับผมเสิร์ชคำว่าคุณตุ้มฟาร์มสเตย์ก็จะขึ้นเลยนะครับในเว็บไซต์นะครับผมไปครับเดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะพาเที่ยวบริเวณของกวานพะเยาตอนเย็นนะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศตอนเย็นๆกันว่าแถวกวานพะเยานั้นเป็นอย่างไรครับผมมีอะไรให้ชมบ้างครับบริเวณริมกวานพะเยานะครับมีร้านอาหารและสวนสาธารณะให้ประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจกวานพะเยาในอดีตแต่เดิมเคยเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำสายน้ำอิงนะครับผมพาดผ่านคดเคี้ยวทอดเป็นแนวยาวไปตลอดเลยครับ จากที่แอดมินได้อ่านมานะครับผมทิศทางของน้ำก็จะไหลจากทิศเหนือจะโรดขอบกวานพะเยาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้เลยครับ ประกอบกับมีทั้งหนองน้ำน้อยใหญ่ หลากหลายมากมายนะครับร่องน้ำหลากหลายพื้นที่นะครับจากขุนเขาดอยหลวง
แล้วมาเชื่อมต่อติดกันนะครับทำให้บริเวณพื้นที่แห่งนี้กวานพะเยาแห่งนี้นะครับจึงมีความอุดมสมบูรณ์ยิ่งนักครับ พอในบริเวณริมกวานพะเยามีความอุดมสมบูรณ์มากนักนะครับผมทำให้ผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานอาศัยกันอยู่เป็นชุมชนหนาแน่นบริเวณนี้แต่โบราณโบราณเลยครับผมทำให้บริเวณของกวานพะเยานี่คล้ายๆจะเป็นหัวใจหลักของชาวพะเยาเลยนะครับผมและนักท่องเที่ยวอย่างเราผ่านไปผ่านมาก็ต้องมาแวะชมแวะถ่ายภาพแวะกราบไหว้สักการะนะครับผมพระพุทธรูปกลางน้ำที่นี่เหมือนกันนะครับไปครับเดี๋ยวชมทั่วๆครับ ไหนๆก็พาเพื่อนๆมารับชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่ริมกวานพะเยานะครับก็มารับฟังประวัติโดยสังเขปของกวานพะเยากันสักเล็กน้อยครับผม กวานพะเยานะครับภาษาไทยถิ่นภาคเหนือนะครับเรียกว่ากวานนะครับอยู่ในเขตอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยานะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในภาคเหนือเลยครับคำว่ากวานตามภาษาท้องถิ่นของคนภาคเหนือแล้วแปลว่าบึงครับผมจุดกำเนิดเกิดขึ้นของกวานพะเยาแห่งนี้นะครับเกิดจากกรมประมงได้ทำประตูกั้นน้ำครับ เพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งและในฤดูฝนก็จะกั้นไม่ให้น้ำไหลแรงนะครับผมลงไปท่วมเลือกสวนไร่นาที่อยู่ปลายน้ำนะครับตั้งอยู่ใจกลางเมืองพะเยามีทิวเขาเป็นฉากหลังอย่างสวยงดงามเลยครับผมน้ำที่ไหลลงจากห้วยต่างๆ18สายนะครับผมทำให้เกิดเป็นบึงกวานพะเยาแห่งนี้นะครับมีปริมาณกักเก็บเฉลี่ยต่อปี 29.4 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับพันธุ์ปลาน้ำจืดต่างๆมากมายครับจำนวน 45 ชนิดด้วยกันใน 17 วงตระกูลเลยครับเนื้อที่ของกวานพะเยาก็ 12,831 ไร่ครับ เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาต่างๆได้อย่างดีเลยครับทัศนียภาพโดยรวมของกวานพะเยานะครับผมทำให้สถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติที่สวยงดงามประทับใจผู้ ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับจนอาจจะกล่าวได้ว่านะครับ หัวใจของเมืองพะเยานะครับอยู่ที่กวานพะเยาแบบนี้เลยก็ว่าได้ครับ และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของพันธุ์ปลาที่กวานพะเยานะครับทำให้เป็นแหล่งที่ผลิตปลาส้มรายใหญ่และขึ้นชื่อจนกลายเป็นสินค้าขายดีของจังหวัดพะเยาไปเลยนะครับผมไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าปลาในนี้จะทำให้จะสร้างชื่อเสียงให้ชาวพะเยาแล้วก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องของชาวประมงที่นี่ได้เลยครับ ช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้นะครับผมก็จะมีนัก ท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านท้องถิ่นครับออกมาทำกิจกรรมภายใน กวานพะเยานี่แหละครับผมริมแม่น้ำริมกวานพะเยาเลยก็เป็นบรรยากาศที่
ดีมากทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้คนมากมายมาใช้พื้นที่นะครับ มานั่งดูพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะครับ หรือว่าจะมาพายเรือ SUP board เขาก็มีให้บริการนะครับ ผมเห็นเขาพายกันอยู่ แล้วก็ บางคนก็มาจ็อกกิ้งวิ่งออกกำลังกายครับ หรือใครจะมาซื้ออาหารรับประทานก็มีพื้นที่ขายอาหารนะครับผมทำให้หลากหลายแล้วก็น่าเดินชมน่าเดินเล่น แล้วก็รับประทานอาหารได้สะดวกสะดวกนะครับบริเวณนี้ไปครับเดี๋ยวแอดมินพาไปรับชมบรรยากาศด้านในตอนค่ำๆหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับ เดินเล่นกันเพลินๆนะครับ ก็พระอาทิตย์ตกลงไปแล้ว เดินกันเพลินๆถ่ายคลิปกันเพลินๆก็ จะค่ำแล้วครับ ตอนนี้ก็ทางเทศบาลก็เปิดไฟนะครับผมตกแต่งประดับประดาให้นักท่องเที่ยว ได้รับชมนะครับ ใครที่มาเที่ยวชมจะได้เกิดความประทับใจแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนสมเด็จย่าบรรยากาศของซุ้มไฟแบบนี้นะครับ โคมไฟแบบนี้ ก็มาเที่ยวมาชมกิจกรรมต่างๆ ได้นะครับ ริมกวานพะเยา หรือใครต้องการมานั่งร้านอาหารก็มีหลากหลายครับ แล้วก็โรงแรมที่พักก็มีหลากหลายเช่นกันครับ แต่ตัวแอดมินไม่ได้พักแถวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะคึกคักไปก็ไปขอพักเงียบๆหน่อยนะครับผม แล้วก็ด้านในตรงนี้ก็เป็นสวน สมเด็จย่า 80 ปีแล้วครับผม ด้านในข้างหลังนู่นเขาจะขายของกันเยอะครับ ไปซื้ออาหารมานั่งทานกันได้เลยครับ สะดวกสบายแน่นอนครับ แล้วก็มีสวนให้ได้เดินชมบรรยากาศ มีพื้นที่จอดรถให้บริการเรียบร้อยครับ สามารถมาชมบรรยากาศของกว๊านพะเยาช่วงที่ พระอาทิตย์ลับลาขอบฟ้าแบบนี้ได้สวยงดงามมากเลยครับ
วันนี้เราก็พาเพื่อนๆท่องเที่ยวที่กวานพะเยานะครับ ชมบรรยากาศตอนเย็นย่ำค่ำนะครับผมของบริเวณริมกวานนะครับ ถือว่าเทศบาลได้ทำการตกแต่งสวยงดงามนะครับผมให้บรรยากาศของกวานพะเยานั้น มีผู้คนไม่ใช่เมืองที่ตายหรือว่าหลับไหลไปนะครับ สามารถมาชมความสวยงดงามของเมืองได้ครับ บริเวณริมกวานนี่ถือว่าสวยงดงามน่าพักผ่อนน่ามาชมมากๆเลยครับผม วันนี้แอดมินก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วครับผม วันนี้นำเสนอของบรรยากาศของกวานพะเยา ชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกนะครับผมอยู่กันจนถึงค่ำจนเทศบาลเปิดไฟ พาเพื่อนๆชมอุโมงค์ไฟนะครับ อุโมงค์ประดับไฟตรงนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราลากันด้วยภาพของ บรรยากาศของความค่ำมืด แล้วก็แสงเดือนดวงนี้ครับ สวยๆงดงามครับผมไปครับ เดี๋ยวไว้พบเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แต่ก่อนจะจากลาและลาจากกันนะครับผมฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องนั้นยังต้องการ คนมาสนับสนุนมาให้กำลังใจทางช่องอีกมากๆนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วไปพบเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับเชกชักเชกชักปูนปูน bye bye ครับผมไว้พบเจอกันใหม่จ้า